ของบางสิ่งใช้แล้วหมดไปของบางสิ่งใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกของบางสิ่งเมื่อหมดอายุแล้วสามารถเก็บรักษาไว้ได้เนื่องจากเป็นประโยชน์กับชนรุ่นหลังที่สามารถนำไปเป็นแนวทางในการศึกษาหาความรู้อย่างเช่นหลักฐานต่างๆทางประวัติศาสตร์ ของเก่าต่างๆซึ่งยิ่งเก่ายิ่งมีคุณค่าแต่ของบางสิ่งยิ่งเก่ายิ่งไร้ค่ายิ่งไม่มีประโยชน์ก็ควรนำไปทิ้งเนื่องจาก นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์กับคนข้างหลังแล้วยังจะ เป็นโทษอีกด้วยอาทิเช่นสารเคมีต่างๆนะคะท่านผู้ชมคะค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้แอดจะนำพาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วไปสู่การเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลไปสู่การแนะแนวตัวเลขในการเสาะแสวงหาตัวเลขที่สมควรนำไปเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ค่ะในคลิปนี้ท่านผู้ชมคะจะมีตัวเลขที่ตัวเลขท่านผู้ชมอาจจะคาดไม่ถึงซึ่งเป็นตัวเลขที่แอดพยายามที่จะสังเกตและเสาะแสวงมาให้กับท่านผู้ชมซึ่งเป็นตัวเลขที่มีจำนวนไม่มากนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะ มี FC หลายท่านแจ้งมาว่ามีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านสายตาไม่ปกติก็ดูคลิปไม่ทันก็อยากจะให้แอดได้บอกตัวเลขไปเลยนะคะเนื่องจากท่านบางท่านนั้นไม่ค่อยมีเวลาในการชมคลิปก็ขอเรียนเชิญให้ฟังในคลิปนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะ แอดก็จะช่วยแก้ปัญหาให้กับคุณพ่อคุณแม่ FC ได้รับทราบตัวเลขไปเลยในคลิปนี้นะคะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ FC คะคลิปนี้แอดจะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เลาะข้างรั้วบริเวณโรงงานที่เขาได้ ตั้ง สิ่งประดิษฐ์เก่าซึ่งเป็นเครื่องบินเก่าโชว์ไว้บริเวณหน้าโรงงานนะคะ โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานที่ผลิตวัตถุที่เป็นอันตรายจึงไม่สามารถเข้าไปในโรงงานได้นะคะ เนื่องจากเป็นสถานที่ส่วนบุคคลที่เขาปิดไม่ให้คนภายนอกเข้านะคะ แต่บริเวณหน้าโรงงานเราสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ เขาจะตั้งเครื่องบินที่เป็นที่ระลึกไว้บริเวณหน้าโรงงานค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ ท่านผู้ชมคะ อาจจะมีหลายท่านที่สงสัยว่าทำไมแอดจึงพามาบริเวณนี้ บริเวณนี้จะมีตัวเลขสำคัญที่เป็นตัวเลขเก่าที่ท่านผู้ชมสามารถเป็นแนวทางในการนำไปสู่การเสี่ยงโชค เขาบอกว่ามีของเก่าหลายชนิดที่ขลังอยู่นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเป็นแนวทางในการนำไปสู่การเสี่ยงโชค ไม่แน่นะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่สามารถนำผู้ชมไปสู่โชคสู่ลาภก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ถ้าหากว่าเราดูเผินๆบริเวณเครื่องบินรอบๆเครื่องบินก็จะไม่มีอะไรเหมือนกับแอดนะคะ ครั้งแรกแอดเข้ามาเดินวนดูหลายรอบก็ไม่เห็นตัวเลขใด จนกระทั่งแอดได้ค่อยๆดู ค่อยๆดูก็แหงนไปบริเวณใต้ท้องของเครื่องบินก็จะเห็นตัวเลขซึ่งเป็นตัวเลข 34 นะคะ ถ้ามองไปชัดๆอาจจะเห็นเป็น 347 หรือ 341 ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ คุณพ่อคุณแม่ FC คะ ฟังไม่ผิดแล้วค่ะ แอดเห็น 341 หรือ 347 นะคะ บางคนอาจจะมองเห็นครั้งแรกเป็น 34 เฉยๆก็ได้นะคะ เหมือนแอด ครั้งแรกแอดเห็น 34 เฉยๆนะคะ ซึ่งเป็น 3 3 4 2 ตัวเท่านั้น แต่ถ้าเราคิดพิจารณาไปดีๆ จะพบว่าตัวเลขหลังน่าจะเป็นเลข 7 หรือไม่ก็เลข 1 นะคะ ซึ่งจะได้เป็น 3 ตัวก็คือ 341 หรือ 347 นะคะ ท่านผู้ชมคะ ต่อมาเรามองลงมาค่อยๆค่อยๆดูลงมาเราจะพบว่าจะมีรถเข็น2คัน ซึ่งมีลักษณะเป็นรถเข็นสมัยเก่าที่เขาเข็นปืนใหญ่นะคะ ซึ่งปืนใหญ่ในสมัยก่อนมีน้ำหนักมากเขาก็จะใช้รถเข็นสำหรับเข็นปืนใหญ่ไปนะคะ ในรูปนี้จะเป็นเหล็กออกที่เขาออกไว้เป็นเหล็กจำลองภาพที่เขาจำลองขนาดลงมาให้เล็กลงแต่เป็นลักษณะปืนใหญ่ที่เป็นทรงของปืนใหญ่รุ่นเก่าๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ ซึ่งแอดจะขอตีความตัวเลขบริเวณนี้ให้กับท่านผู้ชมเลยนะคะ ค่ะคุณพ่อคุณแม่ FC คะคลิปนี้แอดจะขอตีความบริเวณรถเข็นปืนใหญ่ให้กับคุณพ่อคุณแม่ FC เลยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลามากจนเกินไปก็ขอรวบรัดตัวเลขให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แอดได้ศึกษาคู่มือตำราหลายๆเล่มเขาก็สรุปให้ฟังได้ดังนี้นะคะ ตัวเลขที่สามารถสรุปได้ก็คือหากแม้นว่ามีรถเข็นบริเวณนี้ที่เป็นวงกลมเป็นล้อสองข้างเราจะตีเป็นเลขศูนย์ก็คือ0สองข้างบริเวณด้านกลางเป็นรถที่เป็นปืนใหญ่ปืนใหญ่ก็คือนับว่าเป็น1นะคะปืนหรือ8นะคะ เป็น1หรือ8นะคะเราสามารถตีความตัวเลขได้ดังนี้นะคะ0 1 0หรือ080นะคะคุณพ่อคุณแม่แต่ว่า รถเข็นมี2คันเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเรียงลำดับตัวเลขก็จะได้280นะคะ หรือได้ตัวเลข011หรือ028นะคะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขอาจจะออกเป็นตัวเลขเบิ้ลเป็น88เป็น088เป็น011เป็น11หรือเป็น00มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะ ฟังแล้วคุณพ่อคุณแม่ FC กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะหากว่ามีการตีความที่ผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยท่านผู้ชมขออภัยคุณพ่อคุณแม่ที่เป็น FC ด้วยนะคะ เนื่องจากมีคุณพ่อคุณแม่หลายท่านท้วงติงมาว่าสายตาไม่ค่อยปกติ ดูไม่ทันบ้างอะไรบ้างหรือว่าไม่มีเวลาในการรับชมคลิปก็ขอให้ใช้ทักษะการฟังช่วยด้วยนะคะจะขอบพระคุณยิ่งกรุณาฟังให้จบคลิปก็จะได้ตัวเลขนี้ไปนะคะคลิปนี้ก็จะได้ตัวเลขดังนี้นะคะสรุปอีกครั้งหนึ่ง ค่ะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านคะ ขอสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้ก็คือตัวเลข341 347นะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นตัวเลข0 2 8 0 8 8 0 1 1ตัวเลขเบิ้ลอาจจะมี11 00 88ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะหากว่ามีการตีความของตัวเลขที่แตกต่างไปกับตำราของอาจารย์แต่ละท่านก็ขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากตำราที่แอดอ่านนั้นก็จะเป็นตำราอีกหลายๆเล่มที่ผสมผสานกัน การตีความของอาจารย์แต่ละตำราก็จะมีความแตกต่างกัน แต่จะมีความเหมือนกันตรงประการที่ว่าทุกตำรามีจุดมุ่งหมายให้ท่านผู้ชมได้สมหวังในเรื่องของตัวเลขรางวัลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะขอบคุณค่ะที่กรุณาเข้ามาชมคลิปนี้ กรุณาตีความใหม่ก็ได้นะคะ แอดจะไม่ปิดกั้นความคิดของท่านผู้ชม ซึ่งความคิดของท่านอาจจะถูกก็ได้ การที่แอดตีความก็อาจจะไม่ถูกต้อง หากว่ามีการผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับช่องของวันใหม่สตูดิโอได้มี FC ได้มีท่านผู้ชมหลายท่านได้โทรศัพท์ติดตามถามข่าวว่าทำไมแอดมินช่องนี้มีเสียงหลายเสียงจังก็อยากบอกกับท่านผู้ชมกับ FC ให้ทราบว่าเนื่องจากบางครั้งการถ่ายทำคลิปวิดีโอนั้นเป็นการเดินทางที่ไกล แล้วก็บางครั้งวันใหม่ก็ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปสถานที่นั้นได้ก็จะมีแอดมินท่านอื่นเข้าไปทำการถ่ายทำคลิปวิดีโอแทนวันใหม่นะคะสำหรับวันใหม่นั้นเดินทางไกลอยู่เป็นประจำ การพักผ่อนอาจจะไม่เพียงพออีกประการหนึ่งการทำงานซึ่งในชีวิตของยูทูบเบอร์นั้นเป็นการทำงานที่ต้องตากแดดตากลมตากฝน ซึ่งการทำงานไม่ได้สะดวกสบายเหมือนคนที่ทำงานอยู่ในสำนักงานหรือในห้องแอร์นะคะ ประกอบกับการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอก็จะมีผลทำให้ซุ้มเสียงของวันใหม่ต้องแหบแห้งไป ก็ขออภัยท่านผู้ชม ขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะยังไงก็แล้วแต่วันใหม่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่าน คุณพ่อคุณแม่ FC ที่ให้ความกรุณาไม่ทอดทิ้งวันใหม่ไปไหน วันใหม่ก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นอกจากขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูง มาณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้กับช่องของน้องใหม่สตูดิโอด้วยนะคะ จะกราบขอบพระคุณยิ่งกรุณากด ให้ถูกต้องด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะเนื่องจากช่องวันใหม่อาจจะไปซ้ำกับช่องของผู้อื่นขอให้คุณพ่อคุณแม่ดูสัญลักษณ์วอแหวนกับมอม้า ดูสีแล้วก็กรุณาจำเสียงซึ่งเป็นเสียงผู้หญิงบ้าง ผู้ชายบ้างสลับกันไปนะคะ ซึ่งเสียงท่านผู้ชายจะเป็นเสียงของการสนทนาเป็นภาษาถิ่น ซึ่งเป็นถิ่นเขตอีสานนะคะ ส่วน การสนทนาของวันใหม่จะเป็นภาษากลางนะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นภาษาอื่นนะคะ ค่ะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งไว้ โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ